สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เราจะมาดูวิธีการหารสั้นกันครับ หารสั้นนะครับ หลายคนมีปัญหา หารไม่เป็น ไม่รู้จะวางเลขตรงไหน ไม่รู้จะวางหลักไหน ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับ แต่นักเรียนรู้ไว้นะครับว่าหารสั้นสำคัญมาก หารสั้นนะครับเป็นการหารที่นำไปใช้ในการหาครนหรม หรือแม้แต่การนำไปแยกตัวประกอบ การนำไปใช้ในเรื่องของการถอดรากที่สองครับ พวกนี้ใช้หารสั้นทั้งนั้นเลย เพราะนั้นหารสั้นคือสิ่งที่จำเป็นนักเรียนจะต้องทำให้ได้ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการหารสั้นแบบง่ายๆให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ดูตัวอย่างนะครับ เช่น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะครับ หารด้วย สี่ ทีนี้คุณครูจะใช้การหารสั้นนะครับ หนึ่งหกสองสี่ ครับ หารด้วย สี่ ครับ เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนแรกครับ คล้ายๆกับหารยาวเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาดูว่าเลขตรงนี้มันน้อยกว่าข้างนอกนะฮะ เพราะนั้นเราจะรวบนะครับ รวบ แล้วเราก็ไปดูสูตรคูณแม่สี่นะครับ สี่คูณอะไรได้สิบหกครับ เราก็จะพบว่า สี่คูณสี่ นั่นเองครับ ที่ได้สิบหก ลงตัวเป๊ะพอดีเลยนะครับ สี่คูณสี่ ได้สิบหก ลงตัวเป๊ะพอดีเลยนะครับ ไม่มีส่วนต่าง ไม่มีเศษ ไม่มีอะไรสักอย่างเลย สี่ สี่ สิบหก ครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะหารตัวถัดไปครับ ก็คือหารเลขสองครับ สี่คูณอะไรได้สองนะครับ เดี๋ยวครูสร้างสูตรคูณแม่สี่นิดนึง สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ฮะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสองได้แปดนะครับ สี่คูณสามสิบสองนะครับ สี่ สี่ สิบหกครับ สี่ ห้า ยี่สิบครับอาจจะช้านิดนึงนะเรียนสามารถปรับความเร็วของคลิปได้นะฮะ สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ครับ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดครับ อ่ะ เอาแค่นี้พอนะครับ สี่คูณแล้วได้สิบหก สี่ สี่ สิบหกครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ไปดูว่าหารตัวถัดไปนะครับ อย่ารวบนะ รวบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น คือครั้งแรกนะฮะ ถ้าจะรวบรวบได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งถัดไปให้หารทีละตัวนะครับ ไม่ใช่ไปรวบ ยี่สิบสี่ เข้าด้วยกันนะครับ สี่คูณอะไรได้สอง ไม่มีเอาใกล้แต่ห้ามเกินฮะ เราจะพบว่า สี่คูณศูนย์ฮะ ได้ศูนย์ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ฮะ ศูนย์ตัวนี้ เอาไปใส่ข้างล่างครับ ศูนย์ตัวนี้เอาไปไว้ในใจครับ แล้วนับต่อให้เป็นเลขสองครับ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ครับ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ แต่เลขที่เราจะต้องการหารคือเลขสองนะครับ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์เลขที่เราต้องการหารคือเลขสองฟังให้ดีนะครับสี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้เอามาใส่ข้างล่าง ศูนย์ตัวนี้นะครับเอามาใส่ข้างล่าง ส่วนศูนย์ตัวนี้เอาเก็บไว้ในใจครับนับต่อไปให้ถึงเลขที่เราต้องการหารครับศูนย์ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึงเลขที่เราต้องการหารก็คือนับต่อไปให้ถึงสองนั่นเอง นะครับสี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้เอาไว้ในใจนะครับนับต่อนะครับหนึ่ง สองนะครับแสดงว่าเรานับต่อไปสองแต้มนะครับสองแต้มที่นับต่อไปนั้นเราไปทดตรงนี้ครับ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบสี่ครับตอนนี้ค่าตรงนี้เป็นยี่สิบสี่แล้วนะ ค่าตรงนี้เป็นยี่สิบสี่แล้วนะครับสี่คูณอะไรได้ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ครับก็ลงตัวพอดี นะครับลงตัวพอดีถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปเนาะ ต้องดูหลายๆตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับ เจ็ด สอง หก หกครับ หารด้วยหกครับ ใช้การหารสั้นนะครับ นี่ สร้างสูตรคูณแม่หกก่อนเลยหกคูณศูนย์ได้ศูนย์ครับ หกคูณหนึ่งได้หก หกคูณสองได้สิบสองครับ หกคูณสามได้สิบแปด จริงๆนักเรียนก็จะต้องสร้างไปจนถึงหกคูณเก้านะแต่ครูสร้างแค่นี้พอนะครูมองดูจากเลขแล้วน่าจะไม่ไม่เกินนี้นะครับ พร้อมนะ เริ่มต้นครับเราก็ หารตัวแรกก่อนอย่ารวบนะครับเพราะตัวนี้มากกว่าตัวนี้ไม่ต้องรวบครับแต่เมื่อกี้ทำไมครูถึงรวบที่ครูรวบเพราะตัวแรกมันน้อยกว่าตัวนอกครับเลยรวบเป็นสิบหกนะครับรวบได้แค่ครั้งเดียวตัวถัดไปให้หารทีละตัวห้ามรวบเด็ดขาดนะครับ ดูนะอันนี้เราจะไม่รวบเพราะตัวนี้มากกว่าตัวข้างนอกครับหกคูณอะไรได้เจ็ดไม่มีเอาใกล้แต่ห้ามเกินครับ หกคูณหนึ่งเท่านั้นครับ หกคูณหนึ่งได้หก หนึ่งตัวนี้เอาไปใส่ข้างล่างครับส่วนหกตัวนี้เอาเก็บไว้ในหัวใจเราครับ แล้วให้เรานับต่อถึงเลขที่เราต้องการหารนะครับซึ่งเลขที่เราต้องการหารมันคือเลขเจ็ดใช่ไหม หก หนึ่ง หก นับต่อไปให้ถึงเจ็ดครับหก หนึ่ง หกเอาหกไว้ในใจนับต่อไปเจ็ดนะครับแสดงว่าเรานับต่อไปแค่แต้มเดียวนะฮะแต้มเดียวตรงนั้นเอามาทดตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นสิบสองแล้วฮะเลขนี้กลายเป็นสิบสองแล้วนะ หกคูณอะไรได้สิบสองครับนี่เลย หกคูณสองครับสิบสอง หก สอง สิบสองอันนี้ก็เป็นสิบสองนะฮะไม่มีส่วนต่างนะไม่มีส่วนต่างหก สอง สิบสองไม่มีส่วนต่างนะครับลงตัวเป๊ะ หกคูณอะไรได้หก หกคูณหนึ่งได้หกอันนี้ก็ไม่มีส่วนต่างหกคูณอะไรได้หก หกคูณหนึ่งได้หกครับ นะไปดูต่อเนาะ ดูหลายๆตัวอย่างนะครับ ต่อไปครับ เก้า แปด ห้า สี่ สามครับ หารด้วยสามสิบสองครับข้อนี้อาจจะต้องสร้างสูตรคูณแม่สามสิบสองนะครับอ๋อเลขเยอะเหลือเกินสามสิบสองคูณศูนย์ได้ศูนย์นะฮะสามสิบสองคูณหนึ่ง ได้สามสิบสองครับ สามสิบสองคูณสองครับ ได้หกสิบสี่ สามสิบสอง นะครับคูณสามครับ ได้เก้าสิบหก สามสิบสองคูณสี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามสิบสองคูณห้า ร้อยสิบ ร้อยหกสิบนะครับ สามสิบสองคูณ หกนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับสามสิบสองคูณเจ็ดครับ สองสองสี่ครับ สามสิบสองคูณแปดนะครับ สองห้าหกครับ สามสิบสองคูณเก้าครับ สองแปดแปดนะครับพอละนะครับ เราจะเริ่มการหารสั้นแล้วนะครับ เก้า แปด ห้า สี่ สามครับหารด้วยสามสิบสองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการรวบเลยนะครับเพราะว่าเลขเก้ามันน้อยกว่าสามสิบสองเนาะก็รวบเป็นเก้าสิบแปดครับรวบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับตัวเดียวข้างหน้าเท่านั้นตรงกลางหลังจากนี้ไม่มีการรวบนะครับสามสิบสองอะไรได้เก้าสิบแปด อ่ะไปเช็คซิสามสิบสองอะไรได้เก้าสิบแปดไม่มีเอาใกล้แต่ห้ามเกินสามสิบสอง สามครับ ได้เก้าสิบหกครับ เก็บเก้าสิบหกไว้ในใจ นับต่อให้เป็นเก้าสิบแปดครับหรือนำเก้าสิบแปดไปลบเก้าสิบหกก็ได้ นะครับนำตัวที่เราต้องการหารเนี่ยไปลบกับตัวที่มันได้ตรงนี้นะครับลบกันครับเหลือสองครับสองนะฮะเราเรียกว่าส่วนต่างของมันเป็นสองนะครับเอาไปทดตรงนี้ สามสิบสองอะไรได้ยี่สิบห้าครับ มีไหม สามสิบสองอะไรได้ยี่สิบห้าไม่มีนะครับเอาใกล้แต่ห้ามเกินสามสิบสอง ศูนย์ฮะได้ศูนย์ สามสิบสอง ศูนย์ได้ศูนย์ฮะศูนย์ตัวนี้เอาเก็บไว้ในใจครับ นับต่อให้เป็นยี่สิบห้าครับหรือเอายี่สิบห้าไปลบศูนย์ก็ได้ ได้ยี่สิบห้าครับเอายี่สิบห้านะครับไปลบศูนย์เหมือนกับที่คุณครูเอาเก้าสิบแปดไปลบเก้าสิบหกเมื่อกี้ไงได้สอง สองก็ทดหน้าห้า ตอนนี้ สามสิบสองอะไรได้ยี่สิบห้ามันไม่มีครับเอาใกล้แต่ห้ามเกินได้สามสิบสอง ศูนย์ได้ศูนย์ฮะเอายี่สิบห้าไปลบศูนย์ฮะ ก็ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านั้นเอามาทดตรงนี้ครับ นะพอยี่สิบห้าทดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสองร้อยห้าสิบสี่แล้วครับสามสิบสองอะไรได้สองร้อยห้าสิบสี่ ได้แค่เจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบหกอันนี้เกินนะใช้ไม่ได้นะฮะได้เจ็ด สองร้อยยี่สิบสี่ครับเอาสองร้อยยี่สิบสี่ไว้ในใจนะครับนับต่อให้เป็นสองร้อยห้าสิบสี่นับต่อไม่ไหวนะครับให้เรานำสองร้อยห้าสิบสี่ ไปลบออกด้วยสองร้อยยี่สิบสี่นะครับ ห้า ห้าลบ ห้าลบสองเหลือสามนะครับ เหลือสามสิบครับสามสิบก็มาทดตรงนี้ครับแสดงว่าส่วนต่างมันคือสามสิบทดตรงนี้ จากนั้นครับเราก็ไปดูว่า นี่ครับสามสิบก็ไปดูว่าสามสิบสองอะไรได้สามร้อยสามฮะเราก็จะพบว่าสามสิบสอง เก้านั่นเองครับ เป็นสองแปดแปดครับ สองแปดแปดตัวนี้เก็บไว้ในใจนะครับเรานำสามร้อยสามไปลบออกสองแปดแปดครับ ยืมนะครับลบไม่ได้ก็ยืม เหลือสอง ตอนนี้ยืมมาเป็นสิบนะถูกยืมไปอีกก็เหลือเก้านะครับอันนี้กลายเป็นสิบสาม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเหลือห้านะครับเก้าลบแปดเหลือหนึ่งเหลือสิบห้าครับสิบห้าตัวนี้ไม่สามารถเอาไปทดข้างหลังได้อีกแล้วนะครับดังนั้นการหารก็จะสิ้นสุดเท่านี้ครับส่วนสิบห้าส่วนต่างที่เกิดขึ้นนี้คือเศษครับ เพราะนั้นข้อนี้จึงตอบ สามพันเจ็ดสิบเก้า เศษสิบห้าครับนี่ก็เป็นวิธีการหารสั้นนะครับหวังว่าทุกๆคนคงจะเข้าใจในสองตัวอย่างนี้นะครับคุณครูให้ตัวอย่างค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์นะว่าทำอย่างไรนะครับลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันดูสำหรับใครที่อยากจะเรียนพิเศษนะฮะกับครูโอ๊ตสอนคณิตศาสตร์นะครับก็ดูใต้ YouTube นะฮะใต้ใต้ของคลิป YouTube ของครูนะครับจะมีลิงก์ Google Form กรอกอยู่นะฮะส่วนอัตราค่าเรียนก็จะอยู่หน้าแรกของ YouTube เลยนะฮะสามารถเปิดเข้าไปดูได้ถูกแสนถูกนะครับหรือโทรหาครูได้ที่เบอร์ด้านหน้าได้เลยนะครับสำหรับการหารสั้นวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ